ถ้ามีเสียงแทรกต้องขออภัย ขณะนี้ผมพากย์อยู่ในโรงหนังนะครับ และอยู่กับ 5 ช็อตคลิปหลอนสุ่มจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้เจอจาก TikTok นะครับ มีสัตว์ประหลาดตามคนที่กำลังวิ่งหนีอยู่นะครับ ไปดูกันเลยครับ ชาวฝรั่งคนหนึ่งเขามาเหมือนด่าตุ๊กตาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งกล้องทิ้งไว้ แล้วก็เจอบางอย่าง
See if he escapes. It's because I'm muscly. Oh.
คลิปนี้เป็นคลิปที่โด่งดังมากนะครับ เพราะเป็นคลิปที่ถ่ายติดสิ่งบางอย่างในสถานที่เป็นป่าครับ เหมือนว่าชายผู้หนึ่งจะถ่ายติดผีเปรต แต่ไม่ได้เจอในประเทศไทย เจอในต่างประเทศแทน อันดับหนึ่งผมว่าของจริง 100% เป็นคลิปที่คนไทยถ่ายติดบางอย่างในกล้องวงจรปิด